สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับช่อง Thejokez playgame แล้วก็เกม Cookie Run Tower of Adventure Collection ว่า Cookie Run Tower ละกันนะครับวันนี้ก็จะมาสุ่มกาชาเน้นๆทุกตู้เอาให้ฉ่ำกันไปเลยเนาะก็เริ่มจากตู้ standard ก่อนนะครับ ตู้ standard เนี่ยสุ่ม40 ครั้งการันตีมาดูกันว่าเราจะ ได้ก่อนการันตีหรือเปล่านะดวงเราจะเกลือไหมนะครับเปิดจริงอาจจะมีการปรับ rate เราไม่ทราบได้แต่ณปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห แสงแบบเอื่อยเฉื่อยมากไม่มีอะไรเลยนะครับก็ ดูตอนเปิดหน้าต่างถ้าเปิด2บานเนี่ยแสดงว่าได้ epic นะถ้าเปิดบานเดียวเนี่ยก็อาจจะมี rare หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตัวแรกหมาป่าในเกมนี้เป็นระดับ rare นะครับ ก็ไม่แย่ได้เป็นตัวมา1ตัวนะครับโอ้โหแล้วก็เศษมาแบบโอ้ my god เยอะมากนะครับไม่อยากได้เศษเอ้ยได้เชอรี่เปิดได้ตัวซ้ำเราสามารถเอาไปอัพดาวได้นะครับ เนาะได้พวกเศษอะไรอย่างเงี้ยเก็บครบตามจำนวนที่กำหนด นะครับ ได้ common เนาะ โอ้ my god ก็ เกลือไปตามระเบียบนะครับรอบแรกมาดูรอบที่2กันครับปึ๊บ โอ้โหไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ my god สงสัยต้องไปทำบุญครั้งใหญ่แล้วหรือเปล่าเนี่ยสองด้านไหมด้านเดียวนะครับ อารมณ์เหมือนแอบรักเขาข้างเดียวเลยเนาะ หมาป่าอีกแล้วเหรอ แสดงว่ามีดวงสมพงษ์กับหมาป่าหรือเปล่าเนี่ยโอ้พิตาชิโอก็มานะครับก็โอเคโอเคอยู่มั้ง โอ้นินจาก็มานะครับ เท่มากเนาะนินจานะครับ ก็ พูดได้ไม่เต็มปากว่าดีไหมอ่ะมาครับ ทำไงดี ท้อใจแล้วอ่ะทุกคนคือแบบ มันจะอะไรขนาดนี้เนาะ สองข้างโอ้โห นะครับสุดท้ายเราไปถึงการันตีเนาะ30 ครั้งคือไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็โอ้ my god รอบนี้โอ้โหหมาป่ามารัวๆเลยนะครับ อ่ะ10 ครั้งสุดท้ายไม่พูดพร่ำทำเพลงครับนี่มันต้องแบบนี้มีดาวมีอะไรเนี่ย มันต้องมี แอนิเมชันแบบนี้โอ้โหแล้วแบบ เดี๋ยวดูหน้าต่างรถไฟเนี่ยจะเปิดทั้งสองข้างนะครับนี่มันต้องแบบนี้แล้ว ปุ๊บมาเป็นโอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยเนาะเงามาขนาดนี้นะครับว่าได้ตัวไหนเนาะ นะครับ นะเงามาเต็มเลยเนาะอ่ะได้อาชิมิตมานะครับโอ้น่ารักดีน่ารักดีนะครับระดับแรกก็โอเคโอเค พิตาชิโออีกสักครั้ง นะครับนี่ถ้าหากว่าย้อนเวลากลับไปตบปากตัวเองอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะก็เท่มากนะครับก็ได้ Dark Choco นั่นเองเนาะระดับ epic นะครับโอ้โหเงามาแบบไม่ต้องถ่ายไม่ต้องลุ้นกันเลยทีเดียวเชียวล่ะ ต่อไปเดี๋ยวรสครีมโซดาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ อันนี้ก็ไปฟาร์มมานิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวเรามาเปิด สุ่มการ์ดใดๆกันนะครับ10รอบขำๆขำออกหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็มาถูลูกแก้วกันดีกว่านะครับว่าจะโอ้โหแบบ นะไม่มีอะไรเลยเนาะ อะไรมันจะดวงแบบกุดขนาดนี้มันเกินไปหรือเปล่าพี่ โอ้โห โอ้โห ดูครับนี่ก็แบบ ท้อใจอะทุกคนถ้าเปิดจริงดวงยังเป็นอย่างนี้เราทำไงดีอะไรเงี้ย นะ ปวดหัวเลยนะ ต่อไปไปฟาร์มมาละนะครับก็ใช้คนละตัวกับตู้ธรรมดานะตู้ rate up เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลย200ใบจุกๆจะได้กี่ตัวต้องได้นะ เพราะมันมีการันตีเราเลยต้องได้รอบแรกก็แบบ นะ ดวงฉัน นะครับดวงผมแบบโอ้ my god มากได้มาฝรั่งหน้าตู้ตัวแรกนะครับมาแล้วหนึ่ง โอเคโอเคเปิดประเดิมได้สวยงาม นะครับได้มาฝรั่งมา2ตัวนะครับ20ใบนะครับ10ใบครั้งที่2ข้าม ได้นักกล้ามมานะครับ รีบข้ามไวๆเลยนะครับ30ใบ รอบนี้แหละรอบนี้แหละ ยังไงโอ้ my god รอบนี้ต้องรอบนี้แล้วแหละนะครับ นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้เนาะปวดหัวมากตอนนี้โอ้ my god ทุกคน เปิดไปแล้ว50ใบนะ นี่รอบที่60แล้วนะ โอ้ my god เบิร์ดคำซีวาลโอ้ my god ทุกคนเปิดไป60ใบแล้วอะ เราจะครบการันตี100ครั้งเลยเหรอ ขอหน่อย ได้ไหมให้กันได้ไหม ครีมโซดามาหาหน่อยเหลืออีก30ครั้งการันตีทุกคนมาดูกันว่า โอ้ my god อย่าบอกว่าครบการันตีนะ อุ๊ยรอบนี้มาเป็นคุกกี้แต่ไม่ได้ต้องการเลยจ้ะ ครีมโซดามาหน่อยลูกนะครับ การันตีนะทุกคน อ่ะ รอบนี้นี่โอ้โหตั๋วทอง การันตีแบบตั๋วทองดูไม่ออกเลยนะครับว่าจะได้ ถ้าเห็นว่าอ่อนนุ่มก็เตรียมเจ็บตัวได้เลยครีมโซดามาแล้วนะครับมาแบบการันตี100ใบนั่นเองโอ้โหดวงกุดไปไหน นะครับ เดี๋ยวสุ่มกันต่ออีก100ใบมาดูว่าจะครบการันตีไหมนะครับ ก็ข้ามให้ไวข้ามให้ไวเลยนะครับ อุ๊ยรอบนี้มีดาว เห็นใช่ไหม นี่เจ้าเด็กน้อย เข้าไล่มานะครับหลุดเลทแต่ก็โอเคเนาะเข้าไล่ epic นะครับก็โอเคโอเค โอ้โหไม่มีดงดีดาวอะไรเลย ทำไมมันเกลืออย่างนี้ขอหน่อยปุ๊บ หมดลุ้นละ นะครับข้ามให้ไว เอ้ย อึ๊บ เอ้ย โอ้ my god อีก50ใบเราไม่ท้อ ท้อละ <laughs> เริ่มท้อแล้วขอกลับคำพูดแล้วกันนะครับ โอ้ my god ทุกคนมันจะเกินไปไหมเกินปุยมุยนะ เฮ้ยถ้าเห็นอุ้ยได้ตัวที่2นะครับ ได้ครีมโซดาตัวที่2เอ้ยเอ้ยเอ้ยกำลังใจมา20ใบสุดท้ายทุกคน มาดูกันว่า จะเป็นยังไงจะยังไง โอมจงมาจงมาครีมโซดาครีมโซดาเอ็กโซ เดี๋ยวได้เจอรสเผ็ดสุดแซ่บแน่อุ๊ยได้ซอสพริกนะครับก็ดีนะ อย่างน้อยก็มี epic โผล่มาให้ชื่นใจนิดนึงนะครับ ไม่ก็รอบสุดท้ายคือเกลือเกลือนะครับ อ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตู้ rate up เนาะว่าได้อะไรมาบ้าง นะครับ ตู้ rate up เนี่ยได้ครีมโซดามา2ตัวนะครับได้ข้าวไรมาตัวหนึ่งแล้วก็ได้น้องซอสพริกมาตัวหนึ่งจาก200ใบทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างนะ ก็ นะ ช่วยผมด้วยเนาะช่วยอธิษฐานให้ผมดวงดีกว่านี้หน่อยนะครับต่อไป เรามาสุ่มการ์ดกันบ้างดีกว่า200ใบเหมือนเดิม210ใบนะครับเดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยมาดูกันว่าการ์ดเนี่ยก็ต้องการันตีด้วยหรือเปล่าเนาะระดับช่องเรานะครับถ้าไปถึงการันตีนี้ก็จะร้องไห้แล้วนะ การ์ดเนี่ยเราก็จะมาถูลูกแก้วกันนะครับ มาครับถูโอ้ไม่มีแสงอะไรแวววาวออกมาเลยนะก็ ดูทรงแล้วก็ นะครับตามระเบียบเนาะ รอบแรกขำๆไง รอบต่อไปคือ อุ๊ยได้อยู่เมื่อกี้แบบมีแสงแวววาวใดๆเนาะแต่ไม่รู้ว่า ระดับไหนนะครับ ยังไง อุ๊ย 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 epic ทุกคนแต่ว่าไม่ใช่การ์ดที่เราต้องการอีกแล้วเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ epic หน้าตู้ไม่หายนะครับตราบใดที่ไม่ได้ตัวหน้าตู้การ์ดหน้าตู้เนี่ย rate มันก็ยังอยู่นะครับ เขาดาวเนาะการันตียังอยู่นะครับก็เปิดรัวๆเร็วๆเลยนะครับก็ แอบท้อใจนะครับก็ผ่านไปครึ่งทางนะ ได้ epic อุ๊ย epic อีกแล้วเหรอ เปิดมาเป็น ของซอสพริกนะครับก็50ใบได้ epic มา2ใบก็ โอเคมั้งนะ โอ้ my god เปิดรัวรัวข้ามรัวรัวเลยจ้านาทีนี้แบบ ไปกันต่อเลยทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย epic epic ซอสพริกอีกแล้ว นะ หน้าตู้มาหน่อยไหมการันตีนะครับรอบนี้คือการันตีต้องได้ต้องได้ไม่ได้ก็แปลกแล้ว นี่ครับ ผลของความพยายามเฮ้ย นี่คือผลของความพยายามหรอ100ใบเนี่ย ใช่หรือเปล่า ยังไง ได้ของเข้าไรนะครับก็โอเค โอเคแหละต้องโอเคไม่โอเคก็ต้องโอเค โอ้ my god ผลของความพยายามอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ ตอนนี้หรือเปล่า ได้ของพ่อมดนะครับ อยู่ที่นี่หรือเปล่าไม่ใช่ได้ของซอสพริกอีกแล้วนะครับ โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนผลของความพยายามมาหน่อยไหม ผลของความพยายามมาหน่อยไหมนี่มันต้องแบบนี้ผลของความพยายาม ผลของความพยายามอีกสักรอบไหมเอ้ย อุ้ยเริ่มมาว่ะ ดวงเราเริ่มมาแล้วทุกคนนะครับ มันต้องแบบนี้ผลของความพยายาม ใช่ มันต้องแบบนี้แหละ นี่สิ ถึงเรียกว่าผลของความพยายามของจริงนะ ผลของความพยายามไหม ให้เข้าอะไร เอ้ย หรือก่อนหน้านี้100ใบแรก อาจจะซ้อมดวง รอบนี้คือดวงของจริงทุกคน ก็ปังอยู่หรือเปล่า ปึ๊บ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 นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมลาไปทำบุญก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย